เบื้องหน้าถ้ามันดี
อ้อ
แสดงว่าเบื้องหลังต้องแข็งแกร่ง
ดีมาก
นี่อย่างคนคนนี้คุณผู้ชมค่ะบอสโจยมนินทร์แห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง
จริง
เออ
ค่ะ
นี่บอกเลยว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังที่คอยผลักคอยดันศิลปินออกไปแถวหน้าได้อย่างมีคุณภาพค่ะ
อืม
จ้า
ล่าสุดก็นี่เลยอีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างที่เรารู้กัน
ตบมือให
สวยมา
ค้รบรอบ1 ปีใช่ไหมที่บอสโจเขาตัดสิน
อา
ค่ะ
ใจรับน้องเข้าวงหมอลำคุณผู้ชม
อืม
ซึ่งจะบอกเลยว่าวันเวลามันผ่านไปเร็วแบบฟุบฟับฟุบฟับแป๊บเดียวปีหนึ่งแล้วคุณผู้ชมงานนี้ทางบอสโจเปิดใจเล่าให้นักข่าวเราฟังบอกว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้อุ๋งอิ๋งลูกสาวหลานเนี่ยนะก็มีประสบการณ์มากขึ้น
อืมแป๊บเดียวเลยเนาะ จริง อืม
อะไรที่บอกเคยได้เฮ็ดก็ได้เฮ็ดเฮ็ดคืนสร้างคืน
อืม จ้า
อื ม
เช่นการจับไมค์ร้องเพลงอยู่บนเวทีใหญ่ๆเนี่ยน้องไม่เขินไม่อายนะมีทักษะเรื่องการร้องเพลงมากขึ้นจากที่ก่อนหน้านี้หลายคนบอกอยู่แล้วว่าน้องร้องเพลงเพราะแต่เสียงมันไหล
อืม อา
ตอนนี้ก็ปรับและพัฒนามากขึ้นบอสโจในฐานะที่เป็นพ่อเดี๋ยวบอกเลยว่าภูมิใจกับลูกสาวมากมากเลยกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่นะคะไปฟังเสียงพ่อผู้ให้คนนี้สักหน่อยค่ะ
อืม อืม
ประสบการณ์ครับน้องก็มีประสบการณ์ในการยืนอยู่บนเวทีแล้วก็ร้องเพลงเยอะกว่าเดิม แล้วก็น้องได้เรียนรู้คำพูดคำจาอะไรต่างๆแล้วก็ทักษะการร้องก็ดีขึ้นเยอะนะครับหลังจากแต่ก่อนใครว่าเสียงนั้นเสียงนี้เสียงไหลเสียงอะไรคือตอนนี้นางพัฒนาขึ้นมาด้วยถือว่า ปรับปรุงพัฒนาต่อยอดขึ้นมาเรื่อยๆครับวันเวลาเป็นตัวจัดสรรอีกขึ้นมาภูมิใจครับ คนที่เป็นพ่อก็ต้องภูมิใจอยู่แล้ว
ปลื้มใจนะถือว่าเป็นระยะเวลาสั้นมากๆในการที่เติบโตและโด่งดังได้ขนาดนี้นะคุณผู้
เดียวเองอะเออ
จริง
ค่ะ
ชมนะส่วนเรื่องคิวงานของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงฤดูกาลหน้าเขาไม่นับกันแล้วนะปีนี้พ่อเต็มแล้ว
อ้อ
2568เลยทีเดียวก่อน
เฮ้ยจริงเหรอ
ป๊า
ฟังดีๆนะ
768ไปเลย
ไอ้ 2567ปีนี้คิวเต็มแล้ว
ค่ะ
แต่ส่วน2568ปีหน้าเจ้าภาพจองแล้ว183คิว
โอ้โ
เดี๋ยวก่อน
โอ้โห
ฮ
183คิวนี่คือมันปาเข้าไป
เกือบจะครบ
จองข้าม
ครึ่งปีแล้ว
ปีแล้วอะ
2 ปีคุณ
นะ
เออ
ผู้ชมบอกเลยว่าปังเกินต้านจริงๆแค่นี้ก็
อุ๊ยปังมาก
เออ
การันตีแล้วนะคะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงครองใจ
อืม
FC หน้าห้านขนานแท้เด้อพี่น้อง
ปรบมือให้เลยสุดยอด
นะคะ
สุดยอดเลย
ใครอยากจองก็ลองติดต่อไปก่อนเผื่อมีคิวแทรกคิวใครแคนเซิลอะไรก็ว่าไป
ค่ะ เออ
นะเรารู้จักน้องอุ๋งอิ๋งมา1
ค่ะ
ปีแล้วนะหลายคนนะอยากจะเป็นนักร้องแบบน้องอุ๋งอิ๋งคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าวงการหมอลำอย่างเงี้ยวงการลูกทุ่งอย่างเงี้ยมันร้อนแรงมากๆเลยนะคะ
อ้อ 1ปีเต็ม ค่ะ